ส่วนวันนี้ค่ะ สอง มิถุนายนนะคะ ขอเชิญติดตามรับชมรายการพิเศษถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และก็ประชาชนทุกหมู่เหล่ารวมถวายพระพรดังรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หน่วยงานแรกค่ะก็จะเป็นแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพัทลุงค่ะ สอง จังหวัดสตูล สาม เล้ากาชาดจังหวัดตรัง สี่ เล้ากาชาดจังหวัดสตูล ห้า แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตรัง หก แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสตูล เจ็ด เทศบาลเมืองคอหง แปด กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคเซ เก้า สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดสงขลาค่ะ
ส่วนลำดับที่สิบกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก สิบเอ็ดกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง สิบสองกับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้า สิบสามกับเทศบาลเมืองคลองแห่ สิบสี่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสงขลา สิบห้าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา สิบหกศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองและสิบเจ็ดกับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ครับ
สามารถติดตามได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ สอง มิถุนายนค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะคะ ทาง เอ็น บี ที South ช่อง สิบเอ็ด รวมถึง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ด้วยค่ะ
ครับนอกเหนือจากนี้ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับที่แฟนเพจที่แฟนเพจทีวีสงขลาแล้วก็ทาง
ค่ะ
YouTube นะครับที่ชื่อว่า ที วี เอ็น บี ที สงขลาครับ
ใช่ค่ะ